ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องลุงเบี้ยวคนชอบเล่านะครับ เพื่อที่ได้ทำผลงานให้เร็วขึ้นต่อไปให้ลุงมีรายได้ เล็กๆน้อยๆนะครับเข้าไปกดที่ ขอบคุณนะครับหรือ Super Thanks ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามแต่กำลังศรัทธานะครับ เพื่อที่ลุงจะได้สร้างผลงานต่อไปได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ
เปิดกรุผีไทย โดย เหมเวชกร ตอน ยักษ์วัดแจ้ง
ย้อนหลังไปอีก30 ปีสำหรับกรุงเทพของเรานิสัยของคนไทยสมัยนั้นยังไม่ถึงสมัยนี้ ทุกคนจะรู้จักฐานะของตัวดีเสมอว่าทุกคนไม่เท่าเทียมกัน ไม่ยอมกระทำตัวที่ต่ำอยู่ให้สูงหรือพองลมอย่างอึ่งอ่างให้โตจะทัดเทียมสัตว์อื่น คนสมัยหลังนี้คล้ายไม่รู้มีรู้จนมีรายได้เดือนละ 500-600 ก็ดำเนินตัวเองเท่ากับคนที่มีรายได้เดือนละ 2,000 บาท 3,000 บาท ทั้งๆตัวเองก็ยากแค้นอยู่ เมื่อ30 ปีโน้นนักดื่มสุราของไทยเรารู้จักลดค่าตัวของตัวเองประมาณฐานะตัว ดื่มเพียงแค่เหล้าโลงของบางยี่ขันก็เป็นอย่างดีแล้ว คนหนึ่งสัก 2-3 บาทก็พอจะทำให้เลือดลมวิ่ง พอจะรับประทานข้าวได้ เช่นนั้นตามร้านเหล้าโลงจึงมีลูกค้ามากกว่าร้านเหล้าดีๆ พูดถึงร้านเหล้าในย่านท่าเตียนแล้วมีมากร้านด้วยกันทั้งร้านไทยและจีน ท่าเตียนจัดว่าเป็นย่านสำคัญสองฝั่งทั้งฝั่งกรุงเทพและกรุงธนบุรีจะมาประสานกันที่ท่าเตียน คนอยู่ฝั่งวัดแจ้งทั้งข้ามมาและข้ามกลับ คนฝั่งกรุงเทพจะไปฝั่งธนบุรีข้ามกันที่นี่ และถ้าย้อนหลังไปอีกเมื่อ สมัยคนไทยยังนิยมการเดินทางไปอยุธยาด้วยทางเรือเมแล้ว ท่าเตียนนี่แหละ เป็นชุมทางทีเดียว ใครจะไปอยุธยาบ้านแพนผักไห่อ่างทองเมืองสิงห์เมืองสุพรรณบุรีต้องมารวมที่นี่สมัยหนึ่ง เรือเมแดงของบริษัทฝรั่งฝีเท้าเร็วนัก จอดอยู่ท่ากลางตลาด เรือเขียวจอดอยู่ท่าประตูนกยูงเป็นของบริษัทไทย มาคราวหลังท่าเรือนี้จะลาลาข้อไปกว่าแต่ก่อนผู้คนก็ยังข้ามฟากไปมากันมากอยู่ ความคึกคักจึงไม่น้อยลงไปกว่าเก่าเท่าใดนัก ผิดกับร้านเหล้ากับร้านอาหารสองข้างทางลงเรือนั้นน้อยลงไปกว่าก่อน จะเหลือร้านเหล้าเก่าๆเหลืออยู่บ้างที่ลูกค้าประจำร้านนี้แต่ก่อนใหญ่โตแต่มาสมัยที่ว่านี้เล็กลงไปกว่าเก่า ใครดื่มเหล้าแล้วแก้วสองแก้วจากไปก็มี ยังนั่งดื่มคาร้านอยู่ก็มี โต๊ะหนึ่งมีคนหนุ่มอยู่หลายคนนั่งอยู่ และก็ดื่มเหล้าลงตามฐานะตน แต่นี่เมื่อสมัยเก่าเขาว่าใครกินเหล้าทั้ง1 บาทนี่เมาแย่ทีเดียวแต่สมัยเราเนี่ย 3-4 บาทยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย หนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้น ก็มีท่านผู้เฒ่าอีกโต๊ะหนึ่งหันมองดูผู้พูดโอ้สมัยนู้นเหล้า1 บาทเมาสิคุณเอ๋ย ท่านผู้เฒ่าพูดแล้วยิ้มพลางหันไปทางเจ๊กแก่ๆเจ้าของร้านนั้น พอคุณเถอะนะหยิบถ้วยเหล้าสมัยเก่าให้เขาดูหน่อย เจ้าของร้านได้ยินผู้เฒ่าพูดดังนั้นก็ยิ้มแล้วก้มลงค้นหาที่บาร์เหล้าของเขาหน่อยหนึ่ง ก็หยิบเอาแก้วหนาๆทำเป็นเฟืองๆรอบตัวขึ้นมาใบหนึ่ง ท่านผู้เฒ่ารับมาดูแล้วส่งให้พวกหนุ่มๆ พวกหนุ่มรับเอาไปดูเห็นเป็นแก้วอย่างเก่าและใหญ่จึงขอไม้ฟุตวัดดูแก้วนั้นสูง4 นิ้วฟุตปากกว้าง3 นิ้วฟุตครึ่ง เฮ้าคุณลองตวงน้ำวัดเทียบดูกับแก้วที่คุณกำลังดื่มดูเถอะว่าน้ำเหล้ามันผิดกันแค่ไหน ผู้เฒ่าให้สอบดู พวกหนุ่มก็ทำตามก็พบว่าแก้วที่กำลังดื่มนั้นราคาเหล้า1 บาทเมื่อตวงเทียบแล้ว3 แก้วจึงจะเต็มแก้วเก่า เห็นไหมล่ะมันผิดกันแก้วแบบเก่าราคาเหล้าก็เฟื่อง12 สตางค์ เล่าดูสิว่า1 บาทน้ำเหล้ามันจะมากแค่ไหนล่ะ แหมจริงครับเมาแน่1 บาทแต่ก่อน ชายหนุ่มรับรองเห็นจริง คุณเอ้ยอะไรอะไรเดี๋ยวนี้กะแต่ก่อนน่ะมันผิดกัน อย่าไปคิดว่าคนเก่ากินเหล้าแค่1 บาทเมาเสียแล้วคุณวัดดูน้ำเหล้าเห็นแล้ว ผู้เฒ่าพูดแล้วหัวเราะคนเก่านะคุณถ้วยแรกเขาจะดื่มเต็มเฟื่องเลยเป็นการเตือนตัวพอถ้วยหลังทยอยเป็นถ้วยถ้วยละ2 ไพ 6 สตางค์การดื่มของคนเก่าน่ะถึงกับผูกกรไว้ทีเดียวเป็นการเตือนสตินักดื่มไม่ให้รู้ตัว ก่อนว่าไงครับ พวกหนุ่มถาม ก่อนน่ะฉันก็จำมาอย่างหลงหลงลืมลืมนะอย่าเอาผิดเลย ต่อเอาเถอะครับขอพอเป็นทางรู้ไว้บ้าง ก่อนเขาว่าอย่างนี้ถ้วยหนึ่งน้องนุช สองถ้วยพุทธวาจา พอพูดแค่นี้พวกหนุ่มก็หัวเราะเฮฮากัน <laughs> คุณตาครับอ๋อถ้วยหนึ่งนงนุชหรือครับอ๋อยังสุภาพอยู่อ๋ออย่างนั้นสิยังสงบเงียมเช็ดปากเช็ดคอนั่งเงียบพอเข้าถ้วยสองพุทธวาจา เฮ้ยยอ ชายหนุ่มร้องพุทธทางธรรมหรือครับ อย่างนั้นจะไม่พูดทางพุทธเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าบวชเรียนมาแล้ว อ๋อ หนุ่มหัวเราะพอเข้าถ้วยสองทางธรรมชักจะปาดเปลืองโอ้อย่างนั้นสิกำลังคล่องเชียวละทางธรรมเดี๋ยวจะว่าเมาเสียหายเมาน่ะเมาจริงแต่เมามีหลัก พวกหนุ่มก็ฮากันอย่างสนุกสนานผิดที่เคย และถ้วยที่สามนะครับอ๋อสามถ้วยแก้วกล้าพูดองอาจ นั่นแน่มีบูเสียด้วยยังวะเพียงแต่บอกให้รู้ว่าเลือดชายต้องเป็นชาย เลยฮากันเสียงหนักกว่าเก่าพอใครยกแก้วขึ้นดื่มก็ร้องถามกันว่าแก้วที่เท่าไหร่ คุณตาครับผมขอจดกรเสียเลยตั้งแต่ถ้วยหนึ่งเอาเลยจดตาม ถ้วยหนึ่งน้องนุช สองถ้วยพุทธวาจาสามถ้วยแก้วกล้าพูดจาองอาจสี่ถ้วยเก่งกาจผ้าขาดไม่รู้ตัวห้าถ้วยเมามัวพูดไม่กลัวความผิดหกถ้วยมีฤทธิ์พูดผิดทุกคำ เจ็ดถ้วยมืดคล้ำมือคำหาหัวทางแปดถ้วยเอวบางพี่เห็นช้างเท่าหมู เก้าถ้วยโอว่าโฉมตูสุดรู้สุดคิด10ถ้วยมืดมิดสิ้นฤทธิ์พี่แล้วเจ้าแก้วเอ้ย แม้คุณตาครับ ถ้วยหกนี่มีฤทธิ์พูดผิดทุกคำโอ้แน่สิก็ถ้วยห้าพูดไม่กลัวความผิดแล้วนี่จะไปกลัวอะไรอีกล่ะพูดผิดก็ได้ทุกคำไป พวกหนุ่มฮากันน้ำหูน้ำตาไหลทุกคนรู้อยู่แก่ตัวว่าเป็นจริงตามกรเก่าประมาณไว้ เรื่องของเหล้านี่ยิ่งมากถ้วยมากแก้วเข้าไปฤทธิ์มากขึ้น โดยทุกคนเคยผ่านมาแล้วเฉพาะเรื่องธรรมละชอบจะพูดนัก ทั้งเมาจนกลิ่นฟุ้งยังรักจะพูดว่าจะไปนิพพานแต่ลงท้ายก็เลือดนักเลงออก พุทโธเรื่องคนกินเหล้าล่ะพวกคุณเอ๋ยคนไหนรับว่าเมาอย่าอย่าเมาจริงแต่ยังมีหลักนักอย่าเข้าใจผิดว่าเลอะเทอะเขาเมาฉันมีหลักอยู่ ท่านผู้เฒ่าว่า แม้ราคาเงินมันก็มีค่ากว่ากันจริงๆแต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้ หนุ่มว่าอ๋อแน่ละผิดกันไกลมีอัดสลึงเดียว25 สตางค์เมาพอสบายสองเฟืองนี่กำลังพุทธวาจาเชียว น่านับถือนี่พ่อหนุ่มเอ๋ยเฉพาะห้องสองข้างทางลงเรือนี่นะ แต่ก่อนร้านข้าวแกงเต็มไปหมดร้านกาแฟน่ะไม่มีหรอกคนแก่ๆไม่ชอบกาแฟนักน่าแปลกไหมล่ะคนติดฝิ่นรู้จักดื่มกาแฟมากกว่าคนธรรมดา หน้าโรงยาฝิ่นทุกแห่งจะมีร้านกาแฟอยู่เสมอพวกฝิ่นที่ยังหาสตางค์ซื้อฝิ่นสูบไม่ได้มักจะหันเข้าหากาแฟดับความอยากไว้ก่อนสีมันดำๆคล้ายกันกินก็คล้ายกันภาษาเก่าๆเขาเรียกว่าเล่นกาแฟพออู้ไปก่อน เรื่องกาแฟกับฉันเนี่ยบอกตรงๆมากินเป็นเอาตอนแก่นี่เมื่อหนุ่มๆน่ะเล่นแต่เหล้าอย่างเดียว เย็นค่ำละเป็นข้ามจากวัดแจ้งมาท่าเตียนละมันสารพัดเลยของกินจะกินอะไรมีทั้งนั้นพ่อครัวจีนมีวิธีเรียกลูกค้านะ จะเอามีดหมูตีกับเขียงใหญ่ของเขา ดังเสียงเพลงๆแล้วสับเขียงเปล่าๆฟังเหมือนกำลังสับเป็ดสับไก่คนหน้าเตาก็ผัดอะไรต่ออะไรกลิ่นกระเทียมหอมฟุ้งไปหมด คนเดินไปเดินมาอดจะแวะเข้าไปไม่ได้ พ่อครัวจะร้องตะโกนบอกรายนามอาหารไปว่ามีอะไรบ้างมือก็ผัดอะไรดังฉีฉีชาชาชวนน้ำลายไหล ตอนฉันยังเด็กนะพ่อหนุ่มเอ๋ย เคยตามผู้ใหญ่ไปเมืองกรุงก็อยุธยานี่แหละแต่เขาเรียกเมืองกรุงถ้าเรียกเต็มก็ว่ากรุงเก่า พ่อเอ๋ยคำว่าเมืองกรุงนี่ดูมันไกลจริง เรือจะออก1 โมงเช้า แต่มาคอยกันที่ท่าเรือนี่ตั้งแต่ตี 4พอตี 5ผู้ใหญ่บังคับให้เรากินข้าวเช้าแล้วโอ้โห มันยังเช้านักหิวไม่หิวเขาให้กินก็ต้องกิน กับข้าวก็มีเช่นแกงเนื้อแกงปลาดุกน้ำพริกผักดองปลาดุกย่างไตปลาผักสดจิ้มให้ตายสิเอาฉันยังจำกลิ่นและรสได้ดีมันก็อร่อยดีอย่างไทยเรื่องเป็ดไก่น่ะเด็กๆไม่ได้แอมกับเขาหรอก พวกขี้เหล้าเขากินกันเป็ดพะโล้หมูย่างไก่ต้มหมูต้มหมูตั้งกุนเชียงย่างหอมแล้วยำโอ้เด็กเล่นแกงเนื้อเป็นแดนกระเทียมดอง คุณตาครับใครนะเป็นคนพูดว่าถ้าเตียนที่เตียนเพราะยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้งลบกันแถวนี้เลยเตียนไปเลย พวกหนุ่มๆหาเรื่องคุยสนุกอ๋อผู้ใหญ่เขาเล่ากันสนุกดีเกิดให้ยักษ์ขิมมามีฤทธิ์ออกมาลบกันได้ คุณตากลับบ้านดึกๆไม่พบยักษ์หรือครับ ปะโธ่ยักษ์ขิมจะไปทำไมใครก็ยืนแข็งทื่ออยู่ทั้งวันทั้งคืน ผู้เฒ่าว่ามีอยู่ข้าวหนึ่งนะฉันยังเด็กอยู่ตามน้าชอบเขาข้ามมากินขนมหอยแมงภู่ทอดที่นี่พอข้ามกลับไปก็โดนดี พบยักษ์เหรอครับ อะไรก็ไม่รู้สิจนบัดนี้ยังไม่รู้เลยว่าพบอะไร ผู้เฒ่าหยุดดื่มเหล้าฉันตามน้าชอบกลับพอขึ้นท่าวัดก็แวะถ่ายปัสสาวะกันมันมืดและไม่มีคนว่ากันตามสบายไปเลย ก็พอดีมีเสียงอะไรไม่รู้คล้ายซุงต้นใหญ่ๆที่ตั้งไว้แล้วล้มลงดังสนั่นแผ่นดินกระเทือนฉันตกใจตัวสั่นไม่รู้ว่าอะไรดังแต่น้าชอบนั่นเขาจ้องมองยักษ์หินสองตัวนั่นคล้ายๆจะสงสัยว่ายักษ์นั้นยกขากระทืบแท่นที่ยืนอยู่ดังสะเทือน น้าชอบกับฉันยืนตะลึงอยู่หน่อยแล้วนึกอย่างไรไม่รู้รีบฉุดมือฉันเดินอ้าวออกข้างวัดประตูที่มีสะพานข้ามคลองเล็กเข้าสู่หมู่บ้านของชาววัดแจ้ง รุ่งเช้าออกสืบดูว่าเสียงเมื่อคืนนั้นเกิดจากอะไรพระท่านว่ายักษ์จะมาเกี่ยวข้องอะไรกับใครเขาสร้างไว้เป็นศิลปะจะมาหลอกหลอนใครได้ เรานึกกันเอาเองเสียงดังอย่างนั้นไม่มีอะไรล้มหรือโค่นทั้งนั้นก็เลยเหมาเอายักษ์เข้าไว้ก่อน สมัยนั้นฝั่งธนบุรีมันแสนจะเปี่ยวมีแต่สวนและป่าพ้นกำแพงวัดออกไปแล้วก็เป็นตอกเดินกันไปเลี้ยวขวาก็สู่ตลาดวัดแจ้งก่อนแล้วก็ไปถึงวัดหมื่นลักวัดละคังบ้านขมิ้นวังหลัง กลางคืนน่ากลัวทั้งคนร้ายภูตผีปีศาจแถวฝั่งธนน่ะ คนที่จะเดินเที่ยวก็มีพวกนักเลงพวกขี้เหล้าเมายาพวกชาวบ้านธรรมดาไม่ยืดหัวออกไปหรอก ถ้าจะเที่ยวก็ข้ามมาหาอะไรกินที่ท่าเตียนนี่เลย แล้วก็วนเวียนกันแค่ท่าเตียนนี่เองไม่เลยไปอื่นเพราะเวลากลางคืนมีจุดสนุกที่สุดก็ตำบลโลงหวยหรือตำบลสามยอดนั่นแหละ ที่นั่นเป็นจุดสนุกของการเมืองทีเดียวแต่กว่าจะพ้นจากท่าเตียนไปได้นี่สิยากนักเพราะเราจะต้องเดินถนนเล็กตัดวัดโพไปมีสามทางทางหนึ่งเวลากลางคืนก็น่ากลัวทั้งผีและคนร้าย เช่นทางที่ด้านขวาเป็นวัดโพในบริเวณโบสถ์พระนอนเงียบน่ากลัว ซีกข้างซ้ายเป็นกำแพงวังหลวงที่แสนจะเงียบ พอพ้นสายนี้ไปได้ก็ไปเจอเอาสวนเจ้าเชษเขาอีก ทางผ่านอีกทางก็คือถนนเล็กผ่านวัด ซีกซ้ายเป็นบริเวณโบสถ์และวิหารไม่มีคนอยู่ซีกขวาเป็นบริเวณของพระสงฆ์อยู่แต่ก็เงียบอีกแถวนี้วิ่งราวกันเก่งเอาการคนร้ายจะกระโดดกำแพงของบริเวณโบสถ์มาวิ่งราวแล้วกระโดดกำแพงกลับไปอีกใครล่ะจะตาม แต่รวมความว่าเมื่อพ้นไปได้ก็ไปเจอสวนเจ้าเชษอีก ส่วนอีกทางหนึ่งถนนเล็กกว่านี้ผ่านวังเจ้าแต่กลางคืนก็มืดและเงียบ คือถนนเล็กผ่านวังกรมอดิศรแต่ซีกหนึ่งก็เป็นวัดบริเวณสงฆ์ตอกนี้มีต้นไม้ครึ้มมืด ทอดกิ่งก้านแทบจะข้ามตอกเลยส่วนมากพวกจะเที่ยวไปทางโรงหวยนั่นมักจะเป็นพวกคนในวังแถวนั้นซึ่งมีมากวังด้วยกันหรือไม่ก็ทหารเรือเก่าที่เป็นนักเลงที่แขนมีลายสักมังกรพันแขนละเป็นรายการ สวนเจ้าเชษที่เป็นกรมรักษาดินแดนเดี๋ยวนี้นั่นแหละ แต่ก่อนเปลี่ยวมากมีรั้วเป็นก่อปูนตอนล่างตอนบนเป็นลูกกรงเหล็กข้างในสวนมืดทึบด้วยต้นไม้มีหอกลองตั้งอยู่เด่นหอกลองนี้มี3ชั้นมีกลองแขวนประจำทุกชั้น พวกคุณเกิดไม่ทันเขาเอาเก็บแล้วและหอก็ลื้อเขาทำกรมทหารของเก่าก็ลื้อทิ้งไป แม้เสียดายจริงเกิดไม่ทันหอกลองนี้ ได้ยินแต่ชื่อ พวกหนุ่มว่า กลองทั้งสามชั้นน่ะมีชื่อทั้งนั้นนะ ผู้เฒ่าว่าชื่ออะไรบ้างครับโปรดกรุณาบอกบ้างถ้าจำได้ หนุ่มว่าอ๋อชั้นล่างย่ำพระสุรศรีชั้นกลางอัคคีพินาศชั้นบนพิฆาตไพลี โอ้โหชื่อคล้องกันหมด หนุ่มร้อง อ๋อชั้นล่างก็ตีเป็นปกติทุกเย็นค่ำสินะครับตีบอกเวลาย่ำค่ำส่วนชั้นกลางถ้าเกิดไฟจึงจะตีแต่ชั้นบนทีเดียวมาสมัยกรุงเทพนี้ไม่ได้ตีแน่ แต่เอ๊ะคุณตาครับคนอยู่ไกลๆทำไมจะรู้ล่ะว่าเสียงกลองที่ได้ยินนั้นเป็นกลองชั้นไหนจะได้รู้ว่าเกิดอะไรกันแน่หนุ่มถาม อ๋อเขามีจังหวะตีมีเพลงตีชาวเมืองเก่าฟังกันรู้ว่าตีแบบนั้นเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ตีแบบกองเพลพระฉันข้าวนี่คุณ อ๋อเอาละฉันจะเล่าเรื่องเที่ยวโลงหวยก่อน พวกที่ไม่ได้กินเหล้าน่ะใจไม่กล้าเดินก้มหน้าอยู่กลางถนนไม่กล้ามองเข้าไปในสวนหรอกกลัวจะเจอเอาภูตผีปีศาจเข้า พอพ้นไปได้ก็ข้ามสะพานมอญเข้าสู่ตัวถนนเจริญกรุง ผ่านสี่กักพญาศรีก่อนแล้วมาผ่านสนามน้ำจืดที่เป็นโรงหนังเฉลิมกรุงเดี๋ยวนี้ ด้านตรงข้ามเป็นวังเก่าคือที่เป็นตลาดบำเพ็ญบุญนั่นแหละ พอเลยนี่ไปจนถึงสี่แยกก็คือโรงหวยละอยู่ด้านซ้ายมือ ตึกแถวอยู่ริมถนนตัวโรงหวยอยู่ข้างในเป็นโรงใหญ่ มีโรงที่ออกหวยเจ้าหน้าที่มากมายมีลูกกรงเหล็กกั้นใครเข้าไปยุ่งไม่ได้พวกที่ต้องไปแทงกันถึงโรงหวยน่ะมักจะเป็นพวกที่รู้จักวิธีแทงยอกแทงย้อนอะไรของเขา ฉันเป็นเด็กไม่รู้อะไรของเขาหรอกตามเขาไปเที่ยวแม้คุณเอ๋ยที่นั่นมันครึกโครมจริงข้าวปลาอาหารอุดมเป็นแหล่งสู่ซาทีเดียว พูดง่ายๆความสนุกของกรุงเทพก็มีที่นั่นละเป็นใจกลางเมืองหลวงละ แต่ก็เป็นที่รวมของพวกนักเลงละมากคนสุภาพไม่ค่อยจะมีเที่ยวกันที่นั่น แม้ ถ้าไปเที่ยวโรงหวยแล้วจะกลับวัดแจ้งไหวหรือครับคุณตา โอ้ยไม่มีใครกลับหรอกกว่าหวยจะออกก็ดึกมากหวยออกแล้วก็เปะปะกินเหล้ากินอะไรอะไรกันที่นั่นจนสว่างกลับจนเช้าคืนเดินกลับกันมากลางดึกสิดีไม่ดีแย่งชิงหมดตัว พวกที่เขามาแทงหวยมาจากหัวเมืองก็นอนข้างถนนนั่นแหละเยอะแยะเหมือนงานพระบาทไม่มีใครห้ามคุ้มตัวเอาเองของขายก็มีตลอดรุ่งการเที่ยวสนุกนักเป็นอิสระใครเที่ยวผู้หญิงเที่ยว เพราะสะพานเหล็กคือแดนแม่นกลาตีใครใครกินกันใครใครนอนนอนตามทางเท้าหน้าตึกแถวน่ะนอนกันเป็นกลุ่มๆไปเลย ถนนแต่ก่อนน่ะพอ3 ทุ่มก็หมดรถแล้วเงียบดี ฉันนี่แหละเคยนอนตามถนนกับผู้ใหญ่เขาหลายหนสนุกดีพื้นแข็งหน่อยแต่ง่วงๆเข้านอนได้ดีเลย นานๆจะมีลมพัดมาอย่างแรงๆฝุ่นเต็มตัวไปเลย ปัดมันเอากลัวอะไรถนนโรยกรวดโรยหินนี่คุณฝุ่นมันก็จมละ เช้าเช้ากลางวันเขาจะใช้แจ็คหาบน้ำรถถนนกันฝุ่นกลางคืนต้องทนฝุ่นเอาไม่ต้องกลัวอะไร คนนอนกันเป็นร้อยๆนั่งคุยก็มีนอนก็มีคึกคืนนัก เมื่อก่อนไปไหนก็เดินกันไม่เห็นมีใครบ่นว่าเมื่อยนานๆจะขึ้นรถแจ็คกันสักที ส่วนเจ้านายน่ะท่านไปไหนก็ไปรถมาใครๆก็ยกย่องท่านแล้วนอกนั้นมันก็เสมอเสมอกันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้คนเท่าๆกันมันฆ่าหัวกันได้ถ้ามีเงินมันทำตัวเทียมเจ้าเทียมนายเมื่อก่อนใครทำตัวเลยฐานะเลยชั้นวรรณะไปก็ด่ากันแหลกคาปากไปเลย คุณตาเคยพบยักษ์วัดโพสำแดงเดชอะไรบ้างไหมครับ โอ้ยยักษ์หินแจ็คน่ะเหรอมันก็ยืนอยู่ตามประตูกำแพงในวัดสิกลางคืนใครจะเข้าไปหามันล่ะเพียงเดินอยู่นอกวัดยังระวังคนวิ่งราวจะตายไปพวกนักเลงชอบใส่หมวกสาน ไหมสับปะรดและไหมต้นมะลิลาที่ทำมาจากคลองปานามาทางอเมริกานู่น เรียกกันว่าหมวกปานามาใบหนึ่งราคาก็ไม่เท่าไหร่อย่างดีแพงหน่อย 4-5 บาทแต่ที่ใส่กันมากนะใบละ2 บาท 50 สตางค์ พวกนักวิ่งราวก็ชอบวิ่งราวกันเพราะมันขายได้ง่าย คนชอบซื้อใส่กัน นักวิ่งราวบางพวกใช้ตุ๊กแกผูกเชือกปล่อยลงมาเกาะหมวกแล้วก็ดึงขึ้นต้นไม้ การทำแบบนี้มักจะเป็นตอกมืดๆที่มีต้นไม้ใหญ่ๆมากและมักจะกะคนที่นั่งเมาเหล้าหลับๆตื่นๆมาบนรถแจ็คก็ทำได้ง่าย แจ็คที่ลากรถน่ะไม่ค่อยอยากจะหยุดรถหรอกทั้งๆได้ยินว่ามีการวิ่งราวหมวกกันแจ็คก็อยากจะวิ่งไปเสียให้พ้นๆที่จะหยุดให้ลงจับผู้ร้ายน่ะแจ็คไม่ค่อยเอา พอดีพอร้ายตนเองจะเจ็บตัวไปด้วยฉะนั้นการจับผู้ร้ายจึงยากอยู่ด้วยประการฉะนี้ ทำไมครับสมัยโน้นไม่มีหมวกอื่นใส่กันหรอ มี ผู้เฒ่าว่ามีหมวกสักหลาดหมวกกะโหลที่ฝรั่งว่า sun hat หมวกกันแดดแต่หมวกเหล่านี้ข้าราชการเขาใช้กันฉันนะว่าหมวกกะโหลกับหมวกสานนี่นะเหมาะแก่เมืองไทยที่เป็นเมืองร้อน หมวกกะโหลใส่เย็นหัวดีมีลมเดินได้ไม่อบหัวแต่หมวกสักหลาดนี่สิดูมันขัดขัดอยู่ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าหมวกเมืองหนาวพอเราเอามาใส่ไม่กี่เดือนก็อบเหงื่อเหม็นสาบเหม็นเปรี้ยวรำคาญจมูก พวกนักเลงเที่ยวไม่ชอบซื้อใส่เพราะมันเป็นหมวกงานหมวกหลักฐาน พวกวิ่งราวก็ไม่ชอบวิ่งราวเพราะขายยาก ภัยต่างๆจึงมาอยู่ที่หมวกสานนักเลงเที่ยวใส่สบายหัวมันเบาและไม่โอบหัวแต่การแต่งตัวน่ะไม่ใช่ว่าแต่งถูกแบบถูกแผนอย่างข้าราชการก็หาไม่นุ่งสโลงไหมก็ใส่กันนุ่งผ้าร้อยชายก็ใส่กันดูเป็นการใส่อย่างกวนๆตาเล่นอย่างนั้นเองสีมันขาวหรือเหลืองอ่อนนวลๆมีผ้าไหมสีสวยๆพันหมวกผู้ใส่แสดงถึงกระเป๋าหนักนิยมกันแต่พื้นนักเลงเป็นส่วนมาก นี่พวกเราอย่าดื่มเพลินเผลอเข้าไปแก้วที่เท่าไหร่แล้วคอยนึกไว้บ้างเนอะไปโดนแก้วที่10เข้าละหามกันแย่ หนุ่มคนหนึ่งเตือนสติ เฮ้ยเหล้าแก้วเล็กๆอย่างนี้20 แก้วก็ยังพอไหวนะผู้เฒ่าว่า ผมชอบแค่3 แก้วแก้วกล้าพูดจาองอาจ หนุ่มหนึ่งว่าแต่อีกหนุ่มหนึ่งค้าน บ้านผมอยู่ตอกลึกผ่านวัดผ่านวามาถ้าขนาด8 แก้วเอวบางเห็นช้างเขาหมูจะค่อยประทางกลัวผีกลัวสางไปได้นะ โอ้ยถ้าเที่ยวอย่างสมัยเก่ากี่แก้วก็ไม่ไหวบางแห่งมันน่ากลัวจริงๆสวนเจ้าเชษนี่นะทั้งผีจริงผีเล่นเอาการอยู่พวกแจ็คที่เอาเป็ดไก่มาแก้บนเจ้าพ่อหอกองโดนเสียหนักละเอาเป็ดไก่วางไว้จุดธูปเทียนวับวับแวมแวม เจ้าพวกเหล่าไล่แสดงเป็นลูกช้างเจ้าพ่อคอยแอบดูว่าเมื่อไหร่แจ็คจะเผลอจะได้แอบหยิบเป็ดไก่ไปกิน เห็นไม่เผลอแน่ก็วางแผนการกันถกสโลงเปิดก้นให้เพื่อนเอาดินหม้อเขียนลูกตาโตๆลงที่แก้มก้นทั้งสอง แล้วโก่งโค้งเดินถอยหลังไปหาถาดเป็ดไก่ ฝ่ายแจ็คก็จ้องมองแล้วมองอีกแสงสว่างก็มืดบ้างสว่างบ้างดูไม่ออกว่ามันเป็นสัตว์อะไรเดินมาช้าๆตาโตหน้าใหญ่ผิดสัตว์ธรรมดาดูหนักเข้าหนักเข้าใกล้เข้ามาไม่ไว้ใจก็เลยวิ่งหนีทิ้งเป็ดไก่ไป พวกหนุ่มฟังแล้วหัวเราะกันนึกถึงภาพและมันขันเขียนตาโตๆเข้าที่แก้มก้นแล้วก้งโค้งถอยหลังไป จะดูว่าสัตว์อะไรก็ดูยากยิ่งคิดไปนึกอะไรมันก็ยิ่งขันหัวเราะกันงอไปงอมา <laughs> คุณตาครับผมสงสัยนักว่าเสียงกลองที่หอนั่นน่ะจะได้ยินทั่วกรุงหรือครับ ทำไมจะไม่ได้ยินก็เมืองหลวงสมัยนั้นแคบนิดเดียวอีกประการเงียบก็เงียบไม่ตึงตังโครมครามเหมือนเดี๋ยวนี้เสียงกลองต้องได้ยินไปไกลหนทางแค่วัดสะเกตนี่ก็เป็นชานเมืองแล้วขี้เกียจจะได้ยินเสียอีกก้องกังวานหูแทบจะแตกไปแล้วมั่งสมัยกำแพงเมืองยังไม่ได้รื้อทิ้งรถแจ็ควิ่งได้รอบเมืองอย่างสบายๆเมื่อสมัยยังยิงปืนตอนเที่ยงวันยังได้ยินกึกก้องไปทั้งเมือง จนพูดกันว่าถ้าใครอยู่ไกลจนไม่ได้ยินปืนเที่ยงเรียกว่าป่าเถื่อนไกลปืนเที่ยง ถ้าพวกชาวกรุงต้องได้ยิงปืนเที่ยงทุกคน บ้านเมืองมันเงียบจริงๆตอนนั้นในแม่น้ำนานๆจะมีเรือกลไฟแล่นมาสักลำ ตามถนนหลวงวันหนึ่งๆบางทีจะมีเสียงรถมาวิ่งมาสักคัน รถยนต์น่ะถ้าเจ้าใหญ่นายโตไม่วิ่งมาก็ไม่มี รถยนต์มาจอดที่ใดก็มีคนไปยืนมุงดูกันไม่ค่อยเคยเห็น ลงมันเป็นดังนี้ความเงียบทำไมจะไม่เงียบเล่า เมื่อตอนฉันยังเด็กมีรถรางใช้เหมือนกันแต่ไม่ได้มีเครื่องยนต์กลไกอะไรก็หาไม่ได้มีล้อวิ่งในรางเหล็กจริงแต่ว่าใช้ม้าหลายตัวลากวิ่งไปพอข้ามสะพานทีละสนุกนักละคุณเอ๋ย เจ้าหน้าที่รถรางจะตะโกนขอร้องผู้โดยสารให้ลงช่วยเข็นรถเป็นการช่วยกำลังม้าที่ลากไม่มีใครรังเกียจหรอกคุณสนุกกัน สมัยนั้นเรียกว่ารถเมล์เด็กๆจะร้องเล่นกันว่าใครมีอัดสองไพจะได้ไปรถเมล์สองไพเท่านั้นแหละ6 สตางค์ขี่ได้รอบเมืองออกกำลังหน่อยตอนขึ้นสะพาน ในขณะที่คุยกันกำลังออกรถก็มีเด็กชายคนหนึ่งอายุประมาณ 7-8 ขวบวิ่งเข้ามาในร้านร้องเรียกตาจ๋าตาจ๋า เจ๊กเจ้าของร้านก็ชี้ให้เด็กคนนั้นดูว่าตากำลังคุยอยู่ และผู้ที่ถูกเรียกตาก็คือท่านผู้เฒ่านั่นเอง พอเด็กวิ่งเข้าไปเกาะแขนผู้เฒ่าก็ก้มหน้ามองเด็กตึ้งอยู่คล้ายจะกำลังรวบรวมความจำว่าเด็กนั้นมันลูกเต้าเหล่าใคร
ตาจ๋ากลับบ้านเถอะแม่เขาไม่สบายมากให้ฉันมาตามตาจ้า
เด็กว่าท่านผู้เป็นตาได้สติขึ้นฮะไอ้อ่อนหรือเมือง เสียงท่านตาอ้อแอตามลำดับแก้วและลำดับลิตรของมันที่ดื่มแต่เย็น มายังไงเนี่ยฮะ
ฉันมาเรือจ้างแม่ไม่สบายมากเขาคอยกินยาที่ตามาซื้อจ้า
เด็กว่าฮะบ้ายาเหรอเอ๊ะ ผู้เฒ่าร้องอย่างตกใจแล้วงงงงันงันคล้ายจะนึกไม่ออกว่ายาที่เด็กว่านั่นน่ะซื้อแล้วหรือยัง แต่เด็กชายนั้นดูจะเคยกันดีโดดเข้าเกาะตัวตาแล้วล้วงดูทุกกระเป๋าตา ล้วงจนพบห่อยาแล้วควักออกมาและร้องว่า
อยู่นี่นะตาเรากลับบ้านกันเถอะตา
เออกลับสิวะ แล้วผู้เฒ่าก็ลุกขึ้นยืนแต่แล้วกลับล้มไปกับพื้นโดยลิดแก้วที่เท่าไหร่ยังไม่มีใครรู้พวกหนุ่มมองหน้ากัน เฮ้ยไม่ได้ล่ะพวกเราเราจะปล่อยแกกลับกับเด็กตัวนิดเดียวไม่เหมาะแน่ หนุ่มคนหนึ่งพูดต้องไปส่งสิ ต้องไปส่งสิ อีกคนสนับสนุนรับคำเพราะมันเป็นธรรมดาของพวกกินเหล้าทั้งหลายเรื่องกินกันอยู่ถึงเวลาจะแยกกันกลับจะต้องห่วงซึ่งกันและกันนัก กินด้วยกันสนุกด้วยกันพอเวลาทุกข์ไม่เอาด้วยมันจะได้เหรอ หนุ่มคนหนึ่งพูดดังๆ แล้วในที่สุดหนุ่มทั้งหมดก็เข้าประคองผู้เฒ่าด้วยความมากคนด้วยกันก็นำผู้เฒ่าข้ามเรือมาฝั่งวัดแจ้งได้เรียบร้อยและพาส่งถึงบ้านโดยสวัสดิภาพถามอาการของคนเจ็บพอรู้เรื่อง มอบอยู่มอบยาแล้วก็ลากลับ พอจะลงเรือจ้างบางคนเกิดปวดปัสสาวะก็เลี้ยวเข้าไปทางที่ยักษ์สองตัวยืนอยู่ บางคนไม่เห็นด้วยจึงฉุดมือไว้ เฮ้ยไม่ดีนะไปทางอื่นดีกว่า เฮ้ยจะมีอะไรกันนะมืดๆก็ว่ากันไปตามสบายใครจะห้ามเรา มีการยื้อยุดฉุดกันเล็กน้อย ก็บังเกิดเสียงประหลาดขึ้นในขณะนั้นคือเสียงเหมือนของหนักตกลงกับพื้นดินมีความกระเทือนเยือก ทุกคนชะงักยืนนิ่งเสียงมันคล้ายว่าใครที่มีเท้าใหญ่ๆกระทืบดิน แล้วทุกคนก็เงยหน้ามองยักษ์สองตัวนั้น เพราะผู้เฒ่าเคยเล่าว่าพบเหตุอย่างนี้มาก่อนเกี่ยวกับเรื่องจะทำความสกปรกแถวนี้ พอได้สติก็พากันจ้ำอ้าวลงเรือที่จอดอยู่ที่โป๊ะ
ช่วยกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไป